โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 73 หมู่ 5 ตำบลสร้างแซ่ง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดย นายวรวิทย์ มิตราวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 201 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 16 คน โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รับรู้นโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด โดยชี้แจงและทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน ด้วยวิธีการที่เหมาะสม ภายใต้เงื่อนไขของสบคจังหวัด โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยผู้บริหารมอบหมายครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ความดูแลรับผิดชอบ และพบปะนักเรียนทุกระดับชั้น โดยโรงเรียนจัดระบบการสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนมีการกำกับติดตาม ดูแลและช่วยเหลือครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ให้สามารถจัดการเรียนการสอนทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง มีการประเมินตนเองของสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ผ่านระบบไทยสต็อปโควิดพลัส มีเอกสารสามารถตรวจสอบได้ โรงเรียนมีจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์ มีการตรวจสอบครูและบุคลากร นักเรียน รวมถึงผู้ที่มาติดต่อราชการ ให้มีการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และให้มีการลงทะเบียนไทยชนะ หรือสมุดทะเบียนบันทึกการเข้าออกภายในบริเวณโรงเรียนอย่างชัดเจน โรงเรียนมีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ สื่อให้ความรู้ในการป้องกัน และลดความเสี่ยงการกระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านเสียงตามสาย ในห้องเรียน และบริเวณต่างๆ ภายในโรงเรียน
วันนี้พวกพี่จะมารายงานเสียงตามสายเรื่องโควิด-19 โควิด-19 คืออะไร โรคโควิด-19 คือโรคติดต่อ ซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนา เช่นที่มีการค้นพบล่าสุด ไวรัสและโรคอุบัติใหม่นี้นี่ไม่ใช่เป็นที่รู้จักเลย ก่อนที่จะมาเป็นโรคระบาดในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ในเดือนธันวาคม 2019 ขณะโรคโควิด-19 มีการระบาดใหญ่ไปทั่ว ส่งผลกระทบแก่หลายประเทศ
ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่น เรียบร้อย ปลอดภัย ปรับภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน จัดตกแต่งบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้นักเรียน ให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร มีสื่ออุปกรณ์ในห้องเรียน เช่น ทีวี คอมพิวเตอร์ สามารถใช้งานในการจัดการเรียนการสอนได้ สถานที่รับประทานอาหาร มีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ห้องสุขา มีการทำความสะอาด เพื่อให้น่าใช้และปลอดภัย ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง มีการประชุม จัดทำคำสั่ง และมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบ และครูได้มีการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอน โดยการเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนได้เตรียมความพร้อมด้านแผนการสอน อย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้หลักต่อครูหนึ่งคน และจัดทำตารางสอน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน และมีการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และรับนโยบายของทางสพฐ.มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดเตรียมเอกสารประจำชั้น อุปกรณ์การเรียนการสอน อาหารกลางวัน และนมให้กับนักเรียนทุกคน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนต้านโควิด-19 คิดเป็นร้อยละ 86.95 นักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีนต้านโควิด-19 คิดเป็นร้อยละ 95.23 เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ทางโรงเรียนบ้านตาพวนสร้างแซ่ง พร้อมรับแนวทางการปฏิบัติของหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ให้ก้าวผ่านวิกฤตโควิดของประเทศไทยไปด้วยกัน